ตอนนี้นะครับมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะกลับสายคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ของมอเตอร์จุดนี้นะครับ จะกลับสายสีน้ำตาลกับสายสีดำหรือจะกลับสายสีดำกับสายสีเทา หรือจะกลับสายสีเทากับสายสีน้ำตาลก็ได้นะครับ สตาร์ทมอเตอร์ 3 เฟสวงจร Direct Online หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Start Push Button Stop Terminal สำหรับต่อสาย และมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker กด Push Button Start Magnetic ทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ปล่อยมือออกจาก Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงานอยู่นะครับ หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop กด Push Button Start มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop Start มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงาน Overload ตัดการทำงานนะครับ เมื่อ Overload ตัดการทำงาน เรากด Push Button Start มอเตอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงาน ปัญหาเกิดจากอะไรที่เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน กดปุ่ม Reset กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop ตอนนี้นะครับ มอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะกลับสายคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ของมอเตอร์จุดนี้นะครับ จะกลับสายสีน้ำตาลกับสายสีดำหรือจะกลับสายสีดำกับสายสีเทา หรือจะกลับสายสีเทากับสายสีน้ำตาลก็ได้นะครับ กลับสายคู่ใดคู่หนึ่งของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับทางกันนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ